สวัสดีครับวันนี้จะมาทำราวตากผ้าสุดแข็งแกร่งกันนะครับผมเอาสุดแข็งแกร่งนะครับเราเริ่มตั้งแต่ตาบเกลียวนะตาบเข้าไปนะครับตาบตาบตาบเข้าไปจนกว่าจะได้เกลียวนะฮะ แล้วเราก็รอรอนะครับสักพักก็ตบนะฮะตบออกปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นนะครับนี่ครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีข้องอสามทางนะครับ อันนี้เหล็กที่เราตาบนะครับแล้วก็เอามาหมุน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 เป็นขานะครับ ผมเอามาหมุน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 เป็นขานะครับ อ่านี่นะครับ ตามนี้เลยแล้วก็เอาข้องอมาใส่ปลายเพื่อจะยึดตั้งนะครับ เอาข้องอมาใส่ตรงนี้นะครับ ผมเพื่อจะยึดตั้งนะครับ นี่ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยครับ แล้วเราแบบนี้เราต้องทำสองข้างนะฮะแบบนี้เราต้องทำสองข้าง นี่ครับ อ่า ดูไปนะครับ ดูไปนะครับ ข้างนี้ก็ต้องใส่เหมือนกันเนาะอ่าข้างนี้ก็ต้องใส่เหมือนกัน ใส่ไปใส่ไป นี่ครับ ใส่ไปแล้วก็ใส่ข้องอเหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้ตั้งได้นะครับ ใส่ไปเพื่อจะได้ตั้งได้นะฮะนี่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะฮะนี่เราพูดแบบไม่มีสคริปต์นะครับ เราไปเลยนะฮะนี่ครับวางครับวางเสร็จแล้วเราก็ได้จะได้สองขานะครับนี่เราก็จะเอาสามเส้นที่เหลือ อีกสองเส้นเราก็เอามาใส่นะครับ อีกสองเส้นแล้วก็ เอามาใส่เป็นคานบนก่อนนะครับ เอามาใส่เป็นคานบนนะครับ ผมนี่จังหวะนี้เราใส่เป็นคานบนเข้าไป นี่ครับเหลือสองเส้นเราก็เอามาใส่เป็นขาข้างๆนะครับ เอามาหมุนใส่ขาที่เราใส่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ใส่ไว้แบบนี้เลยได้หนึ่งอันนะครับ ได้สองอันนะฮะอันที่สองหมุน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 ไปครับ หมุนอ่ะลวงลวงนิดนึงอ่าหมุนหมุนไปต่อ อ่าหมุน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 อ่านี่ครับก็จะได้ขาสองขาแบบนี้นะครับนะครับ ต้องอัดให้แน่นด้วยนะครับอ่าอัดให้แน่นด้วยนะนี่ครับผมเราก็จะได้สองขานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นคานบนเอาสองขานี้มาใส่กับคานบนนะครับ นี่ครับแล้วหมุนขาไปเลยนะครับ หมุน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 อ่าอ่าหมุนยากนิดนึงอ่ะหมุนหมุน <laughs> ไม่ค่อยถนัดนะครับไม่ค่อยถนัดโอเคช่วยหมุนครับหมุนหมุนเอาหมุนเข้าไปเอาหมุนเข้าไปเอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนเข้าไปเอาหมุนเข้าไปอ่าข้างนู้นด้วยนะครับ เราต้องใส่ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อจะได้ตั้งได้นะครับนะครับ ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมใส่ไปแล้วก็หมุนครับหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนจนกว่าจะแน่นนะครับ แล้วหมุนจนกว่าจะแน่นได้เลยนะฮะนี่ครับเราจะได้ราวนะครับ สุดแข็งแกร่งนะครับราวของเราสุดแข็งแกร่งรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับ ผมขอบคุณครับ